สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนธาตุดินครับ มีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนกรกฎาคม ดาวอังคารและดาวพระศุกร์ยังจรเล็งดาวเสาร์อยู่ครับ และเกิดเป็นคู่ศัตรู ทำให้ชะตาชีวิตในเดือนนี้ ยังต้องประสบปัญหาและประคับประคองตนต่อไป ในวันที่ 2 กรกฎาคม ดาวพุธจะจรเข้าสู่ภพอริ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี วันที่ 9 กรกฎาคม ดาวพระเกตุจะจรเข้าสู่ภพมรณะ วันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะเข้าเล็งลัคนาชาวราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ในวันที่ 20 กรกฎาคม จะมีการเคลื่อนย้ายของดาวจรถึง 3 ดวงครับ และส่งผลดีต่อคนราศีมังกร เริ่มตั้งแต่ดาวอังคาร ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ดาวพุธจะย้ายเข้าเล็งลัคนาของคนราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตร และดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ถ้าเทียบกับดวงของท่านนี่คือภพมรณะ ดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพล ทั้งหมดนี้คือดาวจรที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีมังกร ส่วนดาวหลักสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ ดาวพระเสาร์ยังทับลัคนาของท่านเป็นเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในภพการเงินได้คู่ศัตรู ดาวพระราหูได้ตำแหน่งนิจตกอยู่ในภพปุตตะ ดาวจรในเดือนนี้ส่งผลไม่ดีต่อคนราศีมังกรครับ ดังนั้นต้องประคับประคองและระวังตัว สถานการณ์ของคนราศีมังกรจะเริ่มดีขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมครับ เมื่อทั้งดาวอังคารและดาวพระศุกร์จะย้ายออกจากการไม่เล็งลัคนาของท่าน การงานในช่วงนี้อุปสรรคจะค่อนข้างมากครับ ติดติดขัดขัด ไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่มนะครับในช่วงนี้ ควรที่จะประคับประคองสถานการณ์ไปก่อน ระมัดระวังศัตรูคิดจะทำลายท่าน ศัตรูเก่าจะกลับมาหาเรื่องอีกครั้ง มิควรอาสาไปทำงานช่วยใครนะครับ เพราะอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านได้ การเงินในเดือนนี้ครับยังพอไปได้ แต่รายจ่ายค่อนข้างมากนะ ควรที่จะวางแผน สิ่งที่ไม่ดีมากๆครับในเดือนนี้สำหรับคนที่กำลังมีความรักหรือวัยที่มีความรักอยู่ ความรักของท่านในเดือนนี้ต้องระมัดระวังคำพูด มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันด้วยสาเหตุเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ เกิดความระหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ทำให้จิตใจในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมครับ เกิดความเครียดและทำให้ปัญหาต่างๆตามมา สุขภาพในเดือนนี้ของคนราศีมังกร ร่างกายของท่านแข็งแรงดีครับ อาจจะมีความเครียดและความกังวลบ้าง มีปัญหาทางด้านจิตใจ มีเรื่องที่ท่านต้องคิด สถานการณ์โควิดในช่วงเดือนกรกฎาคมอาจารย์มองว่าค่อนข้างจะหนักนะครับ คนราศีมังกร ดาวประจำตัวได้เกษตราธิบดี มองว่าอย่างไรท่านก็คงจะปลอดภัย แต่ก็ไม่ควรที่จะประมาท ควรที่จะต้องปฏิบัติและดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดอยู่เหมือนเดิม มาถึงด้านโชคลาภครับ โชคลาภของคนราศีมังกรก็ยังพอมีลุ้นนะครับ เพราะดาวหลักสำคัญยังได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดี ตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างสวย เดือนนี้ก็ยังพอลุ้นได้ครับ และในบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ได้เงินก้อน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 37 ครับ เดือนนี้จะต้องประคับประคองและระมัดระวังไปก่อนนะครับ เมื่อผ่านวันที่ 20 กรกฎาคมไปแล้ว สถานการณ์ของชาวราศีมังกรจะดีขึ้นครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีมังกรทุกท่าน ในเดือนกรกฎาคมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยๆปังๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ